สวัสดีค่ะ มาพบกับครูโฉมเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเรามาเรียนเรื่องการเขียนจดหมายถึงผู้ปกครองและก็ญาติๆกันนะคะ ติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ การเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ก็คือผู้ปกครองอันเดียวกันนะคะ หรือญาติผู้ใหญ่นั้นนะคะ ก็คือเป็นการเขียนจดหมายส่วนตัวนะคะ เขียนถึงญาติผู้ใหญ่ เขียนถึงคุณพ่อคุณแม่นะคะ เขาเรียกว่าเป็นการเขียนจดหมายส่วนตัวค่ะ คือใช้เพื่อติดต่อส่งข่าวคราว บอกเล่าเรื่องราวต่างๆ สอบถามสารทุกข์สุขดิบเรื่องอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ ในการเขียนจดหมายถึงพ่อถึงแม่หรือญาติผู้ใหญ่ของเราหรือผู้ปกครองของเรานะคะ เป็นการเขียนจดหมายส่วนตัว เพื่อติดต่อส่งข่าวคราว บอกเล่าเรื่องราวนะคะ สอบถามสารทุกข์สุขดิบและเรื่องอื่นๆนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ การเขียนจดหมายถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหรือญาติผู้ใหญ่ของเรา เป็นการเขียนจดหมายส่วนตัวนั่นเองค่ะ เรามาดูรูปแบบของการเขียนจดหมายนะคะ การเขียนจดหมายก็จะมีรูปแบบนะคะ ของการเขียนจดหมายอยู่นะคะ ว่าเขียนแบบไหนมีรูปแบบยังไงกันบ้างนะคะ ติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ นักเรียนดูบนจอนะคะ นี่ก็คือรูปแบบของการเขียนจดหมายค่ะ เรามีกระดาษ A4 อยู่ในมือนะคะ เราจะมีพับกึ่งกลาง ถ้าเรากะเส้นกึ่งกลางเห็นไหมคะ เส้นกึ่งกลางสีน้ำเงินนะคะ เส้นกึ่งกลางนะคะ ถ้าเรากะไม่ได้เราก็พับกระดาษให้เป็นครึ่งหนึ่งค่ะ พับกระดาษแบ่งกึ่งกลางนะคะ พอเราพับกระดาษได้รอยเป็นรอยพับกระดาษกึ่งกลางเสร็จแล้วก็จะแบ่งเป็น2ฝั่งใช่ไหมคะ นักเรียนดูนะคะว่ามุมบนขวานะคะ มุมบนขวานะคะ มุมบนขวามือของเรานะคะ มุมบนขวามือของตัวเองค่ะ จะเป็นการเขียนที่อยู่ผู้เขียนก็คือถ้าเราเขียนเราก็เขียนที่อยู่เราลงไปนะคะ แล้วก็เยื้องๆนะคะ เยื้องๆมาใกล้กับเส้นกลาง เส้นกึ่งกลางที่เป็นรอยพับที่เราพับไว้นะคะ เราจะเขียนวันที่นะคะ เขียนวันที่วันนั้นที่เราลงมือเขียนจดหมายนั่นเองค่ะนะคะ และบรรทัดต่อมานะคะ ชิดซ้ายสุดเลยนะคะ ชิดซ้ายสุดนะคะ ก็ไม่ต้องใช้ซ้ายสุดมากค่ะลูก เพราะว่าในกระดาษของเรามันจะมีเส้นแดงๆ เส้นสมุดกระดาษแดงๆขีดฝั่งซ้ายอยู่แล้วใช่ไหมคะ เว้นไว้1นิ้วนะคะ เราก็เขียนคำขึ้นต้นนะคะ เขียนคำขึ้นต้น บรรทัดต่อมาก็เป็นข้อความที่เราจะเล่าเรื่องราวต่างๆนะคะ สมมติเราเขียนหาคุณพ่อคุณแม่ เราอาจจะคุณพ่อคุณแม่ทำงานที่กรุงเทพ เราอาจจะอยู่ต่างจังหวัด เราคิดถึงนะคะ ช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้ คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เดินทางกลับบ้านเลยนะคะ เราก็เขียนจดหมายนะคะ เขียนจดหมายหาคุณพ่อคุณแม่นะคะ แต่ว่าสมัยนี้อาจจะใช้มือถือโทรวิดีโอคอลนู่นนี่นั่นกัน แต่ว่าสำหรับสมัยก่อนนะคะ การเขียนจดหมายนะคะ มีความสำคัญมากเลยค่ะ ฉะนั้น ข้อความเรื่องราวที่เราจะเขียนหาคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองค่ะเป็นเรื่องส่วนตัวคือบอกเล่านะคะเรื่องของเราสอบถามสารทุกข์สุขดิบต่างๆนะคะนักเรียนสังเกตนะคะว่าฝั่งซ้ายมือของเรานะคะจะเว้นไว้1นิ้วนะคะเป็นเส้นแดงๆคั่นส่วนข้างฝั่งขวามือนะคะก็จะเว้นไว้1เซนนะคะ1เซนติเมตรนะคะข้างซ้ายมือนะคะเว้นไว้1นิ้วนะคะเป็นเส้นแดงๆยาวลงมาเลย ข้างขวานะคะจะเป็น1เซนติเมตรนะคะพอเราเขียนเนื้อหาข้อความอะไรเสร็จแล้วเราก็มาลงด้วยคำลงท้ายอาจจะขอแสดงความเคารพอย่างยิ่งนะคะเพราะเขียนถึงคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนะคะพอเราลงคำลงท้ายเสร็จแล้วเราก็ลงชื่อผู้เขียนคือชื่อเรานะคะอาจจะเด็กชายกอไก่อย่างเงี้ยค่ะนักเรียนสังเกตไหมคะนี่คือรูปแบบการเขียนจดหมายนะคะว่าจะไม่มีการเว้นบรรทัดเลยค่ะจะไม่มีการเว้นบรรทัดสักบรรทัดเลยนะคะจะต้องเขียนทุกบรรทัดเลยค่ะไม่มีการเว้นบรรทัดนะคะแต่จะมีรูปแบบว่าเราต้องพับกระดาษก่อนค่ะให้แบ่งกึ่งกลางให้ได้ก่อนซ้ายขวาให้เท่ากันนะคะพับรอยกึ่งกลางของกระดาษเสร็จนะคะ ที่อยู่ของผู้เขียนของเรานะคะจะอยู่มุมบนขวาเลยค่ะพอเสร็จจากที่อยู่ก็เป็นวันที่เสร็จจากวันที่ก็ถัดมาฝั่งซ้ายมือจะเป็นคำขึ้นต้นอาจจะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ที่รักเคารพอย่างเงี้ยค่ะแล้วบรรทัดต่อมาก็จะเป็นเนื้อหาข้อความส่วนตัวที่เราจะเขียนหาคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะแล้วบรรทัดต่อมานะคะคำลงท้ายค่ะเนื่องจากเราเขียนเนื้อหาเสร็จก็จะมีคำลงท้ายนักเรียนสังเกตคำลงท้ายจะต้องอยู่ตรงเส้นกึ่งกลางที่เราพับสมุดพับกระดาษไว้พอดีค่ะพอคำลงท้ายเสร็จด้วยรักและเคารพเสร็จแล้วก็ลงชื่อเรานะคะแค่นี้ก็เสร็จสิ้นค่ะรูปแบบการเขียนจดหมายนะคะนักเรียนกลับไปทบทวนด้วยนะไปเปิดดูในหนังสือบ้างนะคะไปดูว่ายังไงเดี๋ยวก็ลองพับกระดาษของเราหรือกระดาษสมุดของเราที่เรามีลองพับไปลองเขียนดูนะคะจำไว้ว่ารูปแบบการเขียนจดหมายนั้นจะไม่มีการเว้นบรรทัดเด็ดขาดค่ะ อันดับแรกเลยค่ะพอเราได้กระดาษที่เราพับกึ่งกลางเรียบร้อยแล้วแล้วก็ฝั่งซ้ายมือนะคะเรานะคะจะขีดเส้นไว้นะคะก็คือ1นิ้วนะคะตั้งแต่ต้นกระดาษจนจบท้ายกระดาษเลยแล้วก็ฝั่งขวามือแค่1เซนติเมตรนะคะตามเส้นแดงๆเลยนะคะเห็นไหมคะที่อยู่ของผู้เขียนก็คือที่เราเขียนค่ะจะอยู่มุมบนขวาเลยค่ะจะอยู่มุมบนขวาเลยนะคะอยู่มุมบนขวาเลยนะคะและเวลาเขียนที่อยู่นะคะเราจะไม่มีการเว้นบรรทัดนะคะเราเขียน ติดกันไปเลยนะคะเพราะว่าที่อยู่ของการเขียน ที่อยู่เนี่ยมันจะไม่ได้ยาวมากค่ะถ้าบรรทัดแรกเราไม่เสร็จเราเขียนไม่จบนะคะเราสามารถเขียนบรรทัดที่2บรรทัดที่3บรรทัดที่4ได้และสังเกตค่ะการเขียนที่อยู่ของเรานะคะตัวเลขจะเป็นตัวเลขไทยค่ะตามที่อยู่นี้นะคะก็คือ 352/2 ถนนเพชรเกษมตำบลหัวหินอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะแล้วก็ตบท้ายด้วยรหัสไปรษณีย์นะคะคือ771 10 77110ใช่ค่ะนี่นะคะคือที่อยู่ส่วนมากการเขียนที่อยู่นะคะในการเขียนจดหมายก็ประมาณ3บรรทัดครึ่งหรือ4บรรทัดแล้วแต่ว่าตัวอักษรตัวหนังสือเราจะเล็กจะใหญ่จะผอมจะลีบอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากก็ประมาณ3บรรทัดหรือ4บรรทัดอยู่ประมาณนี้ค่ะนี่คือที่อยู่นะคะก็คือที่อยู่ของผู้เขียนคือคนที่เขียนจดหมายต้องใส่ที่อยู่ตัวเองลงไปนะคะก็คืออยู่มุมบนขวาเลยค่ะแต่ไม่ใช่อยู่เส้นกึ่งกลางและถัดจากเส้นกึ่งกลางมานะคะ เราได้ที่อยู่เรียบร้อยแล้วนะคะบรรทัดต่อมาเราก็มาเขียนวันที่เลยค่ะนักเรียนสังเกตดูนะคะว่าจะไม่มีการเว้นบรรทัดเลยนะคะแล้วก็ตัวอักษรนะคะแล้วก็ตัวเลขค่ะลูกเขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะวันที่นะคะก็ให้ลงวันที่ที่เราเขียนเลยนะคะลูกให้ลงวันที่เราเขียนเลยนะคะก็คือ อันนี้ตัวอย่างนะคะลงไว้18สิงหา2564นะคะ วันที่วันนี้คือเราจะไม่เขียนคำว่าวันที่ไม่เขียนคำว่าเดือนไม่เขียนคำว่าพศเราใส่ตัวเลขของวันที่ลงไปเลยนะคะอย่างเช่นตัวอย่างนี่คือ18นะคะเดือนก็ไม่ใส่คำว่าเดือนใส่เดือนชื่อเดือนไปเลยคือสิงหาคมแล้วก็ไม่ได้ใส่เป็นพจุดสจุดไม่ได้ใส่คำว่าพศใส่เป็นตัวเลขพศลงไปเลยคือ2564นะคะแล้วการเขียนจดหมายนะคะ นักเรียนสังเกตว่าเลข1นะคะเลข1นะคะเนี่ยเลข1 18เห็นไหมคะเลขที่10วันที่18เนี่ยเลข1จะไปชิดเส้นกึ่งกลางพอดีค่ะเห็นไหมคะเราได้ที่อยู่ผู้เขียนมุมบนขวาสุดแล้วนะคะประมาณ3บรรทัดถึง4บรรทัดบรรทัดต่อมาก็จะเป็นวันที่การเขียนตัวเลขวันที่ไปเลยเขียนชื่อเดือนไปเลยแล้วเขียนพศไปเลยไม่มีคำว่าวันที่หรือไม่มีคำว่าเดือนไม่มีคำว่าพศกำกับนะคะ เราได้วันที่เรียบร้อยนะคะเราได้ที่อยู่เสร็จแล้วผู้เขียนนะคะเราได้วันที่เรียบร้อยนะคะบรรทัดต่อมาเห็นไหมคะสังเกตนะคะว่าจะไม่มีการเว้นบรรทัดเลยบรรทัดต่อมาเราจะเป็นคำขึ้นต้นคำขึ้นต้นนะคะเราจะไปชิดเส้น ซ้ายสุดเลยเห็นไหมคะเส้นซ้ายสุดเส้นสีแดงๆที่เราเว้นไว้นะคะเว้นข้างหน้าไว้1นิ้วนะคะบรรทัดต่อมานะคะเป็นคำขึ้นต้นนะคะเราจะเขียนหาผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะเราก็ใช้คำว่ากราบเท้านะคะเป็นคำขึ้นต้นที่เหมาะสมและถูกต้องนะคะกราบเท้าอ่านในตัวอย่างนะคะคุณครูเขียนยกตัวอย่างเขียนจดหมายหาคุณปู่คุณย่าก็เป็นกราบเท้าคุณปู่คุณย่าที่เคารพ ถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่นักเรียนก็ใช้คำว่ากราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพนะคะใช้คำว่ากราบเท้านะคะคำขึ้นต้นที่ถูกต้องนะคะและคำขึ้นต้นนะคะจะอยู่บรรทัดต่อมาถัดจากวันที่นะคะแล้วก็อยู่ชิดมาทางซ้ายมือสุดเลยนะคะให้ถึงเส้นสีแดงที่เราวัดเว้นไว้นะคะคือ1นิ้วนั่นเองค่ะหลังจากเราได้คำขึ้นต้นนะคะคือกราบเท้าคุณปู่คุณย่าที่เคารพนะคะบรรทัดต่อมาให้ย่อหน้าเข้ามานิดนึงนะคะบรรทัดต่อมาให้ย่อหน้าเข้ามานิดนึงเห็นไหมคะคำว่าคุณปู่คุณย่าสบายดีไหมครับจะไม่ใช้คำว่าไหม ที่เป็นมอม้าไม่หันไม่โทยอยักษ์หรือมอม้าไม่หันไม่ตรียอยักษ์คำว่าไม้ตัวนั้นเป็นภาษาพูดนะคะถ้าภาษาเขียนที่ถูกต้องนะคะที่เราเขียนลงในจดหมายใช้คำว่าไหมไหมตัวนี้คือสระไอไม้มาลายหอหีบมอม้าค่ะนะคะเราก็เริ่มเขียนเนื้อหาไปอาจจะได้ 5-6 บรรทัดหรือ10บรรทัดกันแล้วแต่เนื้อหาที่เราจะเขียนนะคะตามตัวอย่างนะคะเนื้อหาที่เขาจะเขียนเขาเขียนว่าคุณปู่คุณย่าสบายดีไหมครับกรุงเทพฝนตกบ้างหรือเปล่ากราบเท้าคุณปู่คุณย่าที่เคารพที่หัวหินตอนกลางวันอากาศร้อนอบอ้าวมากพอตกเย็นฝนตกนะคะฝนตกหนักเกือบทุกวันเลยนะคะนี่คือย่อหน้าแรกการเขียนเนื้อหาในจดหมายสามารถได้มากกว่า1ย่อหน้านะคะจะเป็น1ย่อหน้า2ย่อหน้าก็ได้นะคะหลักในการเขียนจดหมายจะไม่มีการเว้นบรรทัดเด็ดขาดนะคะก็เขียนเขียนเขียนไปนะคะเขียนจนจบเนื้อหา ของเรานะคะอาจจะได้6บรรทัด7บรรทัดแล้วแต่เรานะคะ นี่คือเนื้อหานะคะเนื้อหาในจดหมายส่วนตัวที่เราจะถามข่าวคราวนะคะส่งข่าวคราวให้คุณปู่คุณย่ารู้แล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบต่างๆนะคะเป็นเนื้อหาอยู่ในจดหมายนะคะพอเราเขียนเนื้อหาเสร็จแล้ว นะคะเราก็จะไปจบที่คำลงท้ายนะคะเราไปดูคำลงท้ายกันค่ะ บรรทัดต่อมานะคะถัดจากเนื้อหานะคะเป็นคำลงท้ายสังเกตว่าคำลงท้ายนะคะก็จะไปเขียนชิดเส้นกึ่งกลางจะถ้ามองขึ้นไปด้านบนจะตรงกับวันที่พอดีเลยเห็นไหมคะ วันที่18นะคะเลข1ก็ชิดเส้นกึ่งกลางเห็นไหมคะคำลงท้ายนะคะคำลงท้ายในการเขียนจดหมายนะคะตัวอักษรแรกก็ต้องชิดเส้นกึ่งกลางพอดีจะตรงกับวันที่พอดีเลยค่ะนะคะคำลงท้ายก็ลงด้วยด้วยความเคารพอย่างสูงหรือลงด้วยด้วยความรักและเคารพอย่างสูงก็ได้เรารักคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายแล้วก็เราก็เคารพด้วยนะคะเป็นคำลงท้ายที่ถูกต้องนะคะด้วยรักและเคารพอย่างสูงหรือด้วยความเคารพอย่างสูงก็ได้นะคะนี่คือคำลงท้ายนะคะบรรทัดถัดต่อมาจากเนื้อหาแล้วก็จะต้องเขียนให้ตรงกับเส้นกึ่งกลางแล้วก็ตรงกับคำว่าวันที่ด้วยนะคะคือวันที่18นั่นเองนะคะตามตัวอย่างบนจอที่ครูเปิดให้ดูตอนนี้เลยค่ะลูกนะคะคำลงท้ายก็คือด้วยความเคารพอย่างสูงหรือบางคนอาจจะด้วยความรักและเคารพอย่างสูงก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะบรรทัดต่อมาก็ให้ลงชื่อเราค่ะเห็นไหมคะตัวสีฟ้าๆนะคะเราก็ลงชื่อเรานะคะเราก็อาจจะลงเด็กชายกเด็กชายขอหรือมานะมานีบุญมีบุญมาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดเลยค่ะลงชื่อตัวเองลงไปนะคะก็คือจบนะคะการเขียนจดหมายนะคะการเขียนจดหมายถึงคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองหรือญาติผู้ใหญ่ก็คือการเขียนจดหมายส่วนตัวนั่นเองค่ะอย่าลืมการเขียนจดหมายนะคะตัวเลขนะคะเป็นตัวเลขไทยนะคะและการเขียนจดหมายจะไม่มีการเว้นบรรทัดเด็ดขาดนะคะแล้วก็รูปแบบนะคะคืออันดับแรกเลยพับกระดาษกึ่งกลางก่อนนะคะส่วนด้านซ้ายนะคะเว้นกระดาษหรือวัดมา1นิ้วนะคะส่วนด้านขวาสุดวัดมาแค่1เซนติเมตรแค่นั้นค่ะตามรูปแบบก่อนหน้านี้ที่คุณครูได้สอนไปนะคะนักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนนะ มาดูกันค่ะ นี่คือรูปแบบจดหมายที่ถูกต้องเลยนะคะ นักเรียนสังเกตเลยค่ะ บรรทัดแรกเลยบนสุดเลยมุมขวามือนะคะ ก็คือที่อยู่ผู้เขียน 2-3 บรรทัดนะคะ บรรทัดต่อมานะคะเป็นวันที่นะคะ วันที่ติดตรงติดแบบเส้นกึ่งกลางเลยนะคะ บรรทัดต่อมานะคะ ก็ไปริมซ้ายสุดนะคะ ซ้ายมือสุดเลยนะคะ ไปชิดเส้นที่เราวัดไว้1นิ้วนะคะ คือคำขึ้นต้นนะคะ แล้วก็2ย่อหน้าในเนื้อหานั้นคือเป็นเนื้อหาสาระต่างๆ ที่เราส่งข่าวคราวถาม ข่าวคราวทางคุณปู่คุณย่านะคะ และบรรทัดต่อมานะคะ ก็คือเป็นคำลงท้าย คำลงท้ายจะต้องตรงกับวันที่นะคะ ตรงเส้นกึ่งกลางพอดี แล้วก็จบที่ลงชื่อผู้เขียนนะคะ คือคนที่เขียนลงชื่อตัวเองนะคะ ตามตัวอย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ ว่างๆนะคะ ก็ไปฝึกพับกระดาษนะคะ แล้วก็ลองเขียนจดหมายถึงคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะ ก่อนที่เราจะเขียนจดหมายนั้นนะคะ เราก็ต้องมาทำความรู้จักกับการใช้คำขึ้นต้นและคำลงท้ายของจดหมาย เรา เมื่อสไลด์สักครู่นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ เราได้เรียนเรื่องรูปแบบการเขียนจดหมายไปแล้วเนาะว่ามีรูปแบบการเขียนยังไง ไม่ยากเนาะการพับกระดาษกึ่งกลางแล้วก็ด้านซ้ายมือนะคะ พับมา1นิ้วด้านขวามือสุดพับมา1เซนติเมตรนะคะ อันดับแรกก็เขียนชื่อที่อยู่ผู้ ที่อยู่ของผู้เขียนก่อนนะประมาณ 2-3 บรรทัด บรรทัดต่อมาก็เป็นวันที่ชิดกึ่งกลางนะคะ บรรทัดต่อมาก็เป็นคำขึ้นต้นไปชิดซ้ายสุดที่เราวัดไว้1นิ้วนะคะ และบรรทัดต่อมาก็อาจจะมี1ย่อหน้า2ย่อหน้าแล้วแต่เนื้อหาที่เราจะเขียนเยอะน้อยมากน้อยแค่ไหนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ บรรทัดต่อมาก็เป็นคำลงท้ายนะคะ ที่ชิดเส้นกึ่งกลางและตรงกับวันที่ด้านบนพอดีนะคะ แล้วก็ ถัดจากคำลงท้ายก็เป็นลงชื่อผู้เขียนก็คือเราลงชื่อของเราไปเลยเซ็นชื่อไปเลยไม่ต้องเขียนคำว่าลงชื่อ เขียนชื่อไปเลยเขียนชื่อของเราไปเลยค่ะเหมือนคุณครูก็จะลงว่าธิมารัตน์นี้นะคะฉะนั้นพอเรารู้จักรูปแบบการเขียนจดหมายแล้วเราต้องมารู้จักคำขึ้นต้นและคำลงท้ายของจดหมายด้วยค่ะติดตามรับชมต่อไปเลยค่ะว่ามีคำขึ้นต้นอย่างไรกันบ้างและมีคำลงท้ายอย่างไรกันบ้างนะคะเรามาดูอันแรกเลยค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอานะคะการจะเขียนจดหมายถึงคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนะคะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะคะคำขึ้นต้นนะคะเราต้องใช้คำว่ากราบเท้าคุณจะเป็นคุณตาคุณยายคุณน้าคุณอาคุณป้าคุณลุงคุณพ่อคุณแม่เราก็ต้องขึ้นต้นด้วยกราบเท้าคุณจุดๆที่เคารพนะคะ คุณในที่นี้จุดๆไว้เว้นไว้ว่าจะเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่หรือคุณปู่คุณย่าหรือคุณตาคุณยายหรือคุณลุงคุณป้านะคะแล้วแต่เราจะเขียนหานะคะและคำลงท้ายนะคะเราจะลงด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะหรือบางคนเขียนถึงคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ไกลกันมากก็อาจจะเป็นด้วยความเคารพรัก นะคะด้วยความเคารพรักหรือด้วยความเคารพอย่างสูงก็ได้นะคะแต่ส่วนมากที่เขานิยมใช้กันก็คือลงท้ายด้วยคำว่าด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะคำว่าอย่างสูงต้องใช้ต้องมีต่อจากคำว่าเคารพนะลูกด้วยความเคารพอย่างสูงเพราะคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตายายเป็นแบบญาติผู้ใหญ่นะคะที่มีพระคุณกับเรานะคะและคำลงท้ายต้องลงว่าด้วยความเคารพอย่างสูงหรือด้วยความเคารพรักและเคารพอย่างสูงก็ได้แล้วแต่เราจะเขียนนะคะแต่ส่วนมากที่เขานิยมจริงๆเลยก็คือด้วยความเคารพอย่างสูงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำสรรพนามคำสรรพนามนะคะสำหรับบุคคลที่เป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะคำสรรพนามแทนผู้เขียนนะคะแทนผู้ที่เขียนคือสมมุติเราเนี่ยเราจะเขียนจดหมายก็คือแทนเราเราใช้ผมกระผมหรือใช้คำว่าหนูหรือใช้คำว่าหลานนะคะ แต่ถ้าเป็นสรรพนามแทนผู้เขียนถึงเราจะเขียนถึงใครถึงคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะเราต้องใช้คำว่าคุณนำหน้าก็คือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือคำว่าท่านนั่นเองค่ะนี่คือคำสรรพนามสำหรับใช้สำหรับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะใช้คำว่าท่านก็ได้ค่ะแล้วก็แทนตัวเองก็คือผมกระผมถ้าเป็นเด็กผู้ชายถ้าผู้หญิงก็ฉันดิฉันนะคะหรือหนูหรือหลานก็ได้ค่ะสำหรับคำสรรพนามนะคะที่ใช้กับคุณพ่อคุณแม่คือใช้กับพ่อแม่นะคะใช้กับพ่อแม่นะคะ ผู้เขียนเนี่ยใช้แทนตัวเองคือผมกระผม หรือใช้คำว่าลูกหรือใช้คำว่าหนูนะคะแล้วก็ คนที่เราเขียนถึงนะคะเราใช้คำว่าคุณนำหน้าคือ พ่อแม่เราก็ใช้คำว่าคุณพ่อคุณแม่ใช้คำว่าคุณนำหน้านะคะเวลาเขียนเนื้อหาในจดหมายนะคะที่เขียนถึงคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะสรรพนามที่ใช้สำหรับลุงป้าน้าอานะคะลุงป้าน้าอาสำหรับตัวเราที่เราเป็นคนเขียนจดหมายก็คือผมใช้คำว่าผมใช้คำว่าหนูใช้คำว่าหลาน แต่ถ้าเราจะเขียนหาลุงป้าน้าอานะคะเราก็เขียนใช้คำว่าคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาหรือคำว่าท่านก็ได้นะคะต่อมานะคะเราก็มาทำความรู้จักกับการจ่าหน้าซองนะคะจ่าหน้าซองจดหมายนะคะเห็นตรงสีเหลืองๆนะคะตัวนี้คือติดสแตมป์นั่นเองค่ะนะคะคือดวงตราไปรษณียากรก็คือสแตมป์นั่นเองค่ะราคา3บาทนะคะติดสแตมป์ลงไปนะคะส่วนเรามาดูค่ะ มุมบนซ้ายมือนะคะมุมบนซ้ายมือจะเป็นชื่อและที่อยู่ของผู้ฝากหรือผู้เขียนนั่นเองค่ะก็ใส่ไปนะคะชื่อเรานามสกุลเราแล้วก็ที่อยู่เรานะคะแต่สังเกตนะคะว่าช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆข้างล่างนะคะมี5ช่องเล็กเนี่ยให้เรานะคะ เขียนรหัสไปรษณีย์ลงไปการเขียนรหัสไปรษณีย์ที่ถูกต้องนะคะจะต้องเขียนด้วยเลขอาราบิกค่ะเลขฮินดูอาราบิกนะคะไม่ได้เขียนด้วยเลขไทยนะคะช่องไปรษณีย์ด้านล่าง5ช่องเล็กต้องเขียนด้วยเลขอาราบิกเท่านั้นนะคะต่อมาอยู่ตรงกลางค่ะตรงกลางชื่อที่อยู่ผู้รับเราจะเขียนถึงใครใครเป็นคนรับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอาจจะ คุณปู่สมรนะคะคุณปู่สมรสวนศรีอย่างเงี้ยค่ะก็ใส่ไปแล้วก็ใส่ที่อยู่ของคุณปู่ลงไปนะคะรหัสไปรษณีย์เป็นช่องเล็กๆนะคะ5ช่องข้างล่างก็ให้ใส่เป็นเลขอาราบิกลงไปค่ะ ต่อไปนะคะมาดูคุณค่าของการเขียนจดหมายกันค่ะลูกคุณค่าของการเขียนจดหมายนะคะ1เขียนบอกเล่าเรื่องราวต่างๆของเรานะคะที่เราอาจจะไม่ได้บอกด้วยการพูดนะคะบางคนอาจจะขี้อายเขินนะคะบางคนนะคะก็ไม่กล้าที่จะพูดออกไปตรงๆนะคะก็ใช้ภาษา ใช้การเขียนนะคะใช้การเขียนจดหมายบอกแทนความรู้สึกต่างๆของเรานะคะ2เป็นการได้ฝึกใช้ภาษาที่เหมาะสมด้วยนะคะคำขึ้นต้นคำลงท้ายเราได้ทราบว่าใช้อย่างไรนะคะใช้คำพูดภาษาที่มันสุภาพนุ่มนวลนะคะใช้กับผู้ใหญ่นั่นเองค่ะนะคะ3ได้ฝึกเขียนเรียบเรียงลำดับเรื่องราวเหตุการณ์นะคะไล่เวลาเราเขียนเนื้อหาสาระต่างๆของเราลงไปนั้นเราไล่ลำดับเหตุการณ์แต่ต้นจนจบเรื่องได้ก็เป็นการฝึกการเขียนเรียบเรียงลำดับเรื่องนั่นเองค่ะแล้วก็เป็นการบันทึกเก็บความเขาเรียกอะไรเก็บความทรงจำดีๆในการเขียนในจดหมายลงไปในนั้นนะคะนี่คือคุณค่าของการเขียนจดหมายค่ะคุณค่าของการเขียนจดหมายนะคะก็ยังมี เขาเรียกอะไรอ่ะใช้สื่อสารได้สถานที่ทั้งภายในและภายในประเทศและต่างประเทศนะจดหมายเนี่ยสามารถแบบเขียนแล้วก็สื่อสารออกไปเนี่ยนะคะทั้งในประเทศของเราและต่างประเทศได้ด้วยนะคะแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะการเขียนจดหมายนะคะแล้วก็ฝึกทักษะการเขียนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นยิ่งเขียนเยอะยิ่งเรียบเรียงเก่งๆเขียนบ่อยๆนะคะก็คือฝึกทักษะการเขียนได้ดีเยี่ยมเลยค่ะแล้วก็7นะคะสุดท้ายเลยนะคะคือเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์นะคะเป็นส่วนในการอนุรักษ์ภาษาไทยให้คงอยู่หมายถึงยังไงอะเราเขียนบ่อยๆนะคะเราฝึกเขียนและเราเขียนสะกดให้มันถูกต้องนะคะภาษาไทยเราเนี่ยตัวการันผิดตัวเดียวหรือตัวสะกดผิดตัวเดียวความหมายก็ผิดเพี้ยนแล้วนะคะคำว่าเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ภาษาไทยก็คือเป็นส่วนหนึ่งในการฝึกเขียนในการเขียนภาษาไทยให้ถูกต้องแล้วก็ใช้ภาษาที่สุภาพก็คือเป็นการอนุรักษ์ภาษาไทยของเราให้สืบต่อไปได้เลยค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะนักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนนะไปดูรูปแบบการเขียนจดหมายมาให้ดีนะอย่าลืมนะรูปแบบการเขียนจดหมายนะคะ ตัวเลขนะคะต้องเป็นตัวเลขไทยนะคะและการเขียนจดหมายนะคะลูกจะไม่มีการเว้นบรรทัดเด็ดขาดนะคะไปดูนะคะไปดูให้ดีนะคะว่าเขียนที่อยู่ผู้เขียนน่ะมุมบนขวามือบรรทัดต่อมาตรงกลางกึ่งกลางเป็นวันที่บรรทัดต่อมาก็เป็นคำขึ้นต้นนะคะกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าที่เคารพนะคะ บรรทัดต่อมานะคะ ก็เป็นเขียนเนื้อหาต่างๆ บรรทัดต่อมานะคะ จากจบจากการเขียนเนื้อหาต่างๆ ก็จะเป็นคำลงท้ายนะคะคำลงท้ายก็จะไปชิดกึ่งกลาง ตรงที่เราพับกึ่งกลางพอดีให้ตรงกับวันที่ด้านบน แล้วก็ตบท้ายด้วยลงชื่อผู้เขียนนั่นเองค่ะ แล้วก็จ่าหน้าซอง การจ่าหน้าซองต้องติดสแตมป์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าการจ่าหน้าซองนะคะ ช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะสำหรับผู้ที่อยู่ผู้เขียนแล้วก็ที่อยู่ผู้รับเนี่ยจะต้องลงด้วยเลขอาราบิกเท่านั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ นักเรียนยิ่งทบทวนบ่อยก็ยิ่งเก่งขึ้นนะคะ สมัยนี้อาจจะไม่ค่อยมีแล้วหรอกการเขียนจดหมายนะคะ แต่ว่าฝึกไว้ก็ดีนะคะ เขียนบ่อยก็เก่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ ลองฝึกเขียนนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในเนื้อหาบทเรียนของเรานะคะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจและก็สนุกนะคะ กับการเขียนจดหมายนะคะ บางทีก็ซ้อมให้ก่อนลูกซ้อมอะไร ซ้อมเขียนจดหมายบอกรักไว้ก็ได้นะคะ อาจจะไม่เขียนถึงคุณพ่อคุณแม่ก็ซ้อมเขียนจดหมายหาเพื่อน เพื่อนสนิทที่อาจจะพัฒนาเป็นแบบสนิทสนิทยิ่งกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าซ้อมเขียนฝึกเขียนคำพูดเพื่อจะไปบอกรักใครสักคนที่เราแอบชอบก็ได้นะคะ <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูโฉมขอจบการเขียนจดหมายของผู้ปกครอง และญาติผู้ใหญ่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย